ชมไฮไลท์ศึกฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ครับ นัดปิดฤดูกาลครับ matchday ที่ ยี่สิบหก ครับ ที่บีจีฮอลล์ครับ จังหวัดปทุมธานีครับ แบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดเจ้าถิ่นครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนแบงค็อก บีทีเอส ครับ เริ่มเกมครับเป็นทางแบงค็อกได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ แล้วโอกาสของทางแบล็คเพิร์ลครับ จังหวะยิงของทางจุตินันท์แล้วชาวลาได้โต้ตอบบ้างครับให้กับทางแบงค็อก รูปเกมก็ มีโอกาสจบกันหลายครั้งนะครับ ทางแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดแล้วก็แบงค็อก บีทีเอสครับ โอกาสนี้ของทางนาวินครับได้ซัดก็ยังไปติดเซฟทางไพรัตพระอบนาคครับ อีกครั้งหนึ่งของทางแบงค็อกครับได้ยังได้ยิงของทาง พิรพลสัตย์ซื่อครับด้วยซ้าย แล้ว หนึ่งศูนย์ ครับของทางแบล็คเพิร์ลครับจากลูคัสโบเอล่านาทีที่หกครับ แหมมามี ประตูขึ้นนำตั้งแต่ต้นเกมเลยครับทางแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด แล้วแบงค็อกเองพยายามจะหาลูกตีเสมอครับแล้วมา หนีห่างเป็น สองศูนย์ ครับของทางแบล็คเพิร์ลจากธนวัฒน์เกิดบางระจันในนาทีที่เก้า แล้วเนเน่มาบวกเป็นสามต่อศูนย์ครับนาทีที่สิบครับ โอ้สกอร์เริ่มไหลครับของทางเจ้าถิ่นแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ด แล้วจังหวะอีกครั้งหนึ่งของทางธนวัฒน์เกิดบางระจันได้ซัดก็ยังไปติดบล็อกชาวลา แล้วจุตินันท์พยายามจะชิปแหมแต่ลูกนี้ก็หลุดกรอบออกไปครับ แล้วเนเน่ได้หลุดอีกครั้งหนึ่งได้ซัดด้วยขวาก็สี่ต่อศูนย์ครับจากเนเน่นาทีที่สิบเอ็ดครับ เจ้าถิ่นเองก็หนีห่างไป สี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ แบงค็อกเองก็พยายามจะหาประตูที่แตกแล้วได้จนได้ครับจากวิวัฒน์ชัยเจริญครับนาทีที่สิบเจ็ดครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่ครับ จังหวะไปฉกบอลจากอัศดาวุฒิมาได้นะครับทางวิวัฒน์ หลังจากนั้นทั้งสองทีมก็พยายามจะ หาประตูเพิ่มนะครับแต่จบครึ่งแรกครับเป็นทางแบล็คเพิร์ลขึ้นนำอยู่สี่ต่อหนึ่งครับ แล้วครึ่งหลังได้ทักทายของทางพิรพลสัตย์ซื่อครับ ก็ยังหลุดเกาะออกไป จังหวะนี้ลูคัสไหลให้กับทางพิชยุทธครับบวกประตูที่ห้าให้กับทางแบล็คเพิร์ลนี่ห่างเป็นห้าต่อหนึ่งครับนาทีที่ยี่สิบสาม แล้วกฤษณะกิ่งกังวานได้ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ครับ หนีห่างเป็นหกต่อหนึ่งครับนาทีที่ยี่สิบห้าของทางเจ้าถิ่นแบล็คเพิร์ล แบงค็อกเองพยายามจะ หาประตูไล่ตีตื้นขึ้นมาครับแต่ก็ยัง ติดเซฟบ้างติดบล็อกบ้างครับจังหวะนี้ก็เกือบจะได้ครับบอลไปชนเสาครับจังหวะของทางลูคัสโบเอล่า ได้ลองส่องไกลของทางเนเน่ครับ ก็ยังหลุดเกาะออกไป ปัญญาบนผู้พิเศษกับได้ซัดยังไปติดเซฟทางไพรัต โอกาสมีเหมือนกันครับทางทีมเยือนแบงคอก บี ที เอส แล้ว จุดโทษจุดที่สองของทางแบล็คเพิร์ลครับ ตามหน้าที่สังหารโดยธนวัฒน์เกิดบางระจันครับฟาวล์ครั้งที่หกของทางแบงคอกนะครับแล้วจังหวะนี้แบงคอกได้ประตูไล่ตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อเจ็ดครับจากทางจรุนเดชหมื่นเที่ยงครับไปโอนโกครับทางเข้าประตูตัวเอง ไล่มาเป็นสองต่อเจ็ดครับ จังหวะนี้พิชยุทธไป แปะหน้าเท้าไม่ดีครับหลุดกรอบออกไป ได้ลองยิงของทางพีรพลก็ยัง หลุดกรอบออกไปครับแหมได้สัตว์ด้วยสายและจบเกมครับเป็นทางแบงคอก บี ที เอส ครับ บุกมาพ่ายแบล็คเพิร์ลยูไนเต็ดไปสองต่อเจ็ดครับปิดฉากไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ